สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นกองปุ๋ยเก่าของผมนะ ก็ตัวนี้นี่ผมจะ หมักเข้าไว้อีกหน่อย เพราะว่าแม่บ้านผมมาเติมนะ ผมไม่ได้เติมเอง เสร็จปุ๊บ อ่า ผมก็เอาขี้วัวจากถุงนี้ไปใส่ แล้วก็เอาหญ้าเก่าๆที่จากสองสามบ่อเนี่ยมารวมๆกันแล้วทำครับ เสร็จปุ๊บก็ เราก็จะใช้กระเบื้องเก่านะ ผมไปซื้อมาก็ประมาณแผ่นละสิบห้าบาทจากกระเบื้องมือสองนะ ไม่ใช่กระเบื้องสิ เขาเรียกว่าหลอน ก็เอามาปิดไว้อย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นที่เปิดนะ ฝนมันตกก็จะทำให้ ปุ๋ยเราแฉะ ผมจะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ครับ โดยที่จะไม่รดน้ำเขาแล้วนะ เพราะในปุ๋ยสาม ที่จริงตรงนี้ก็เป็นนะ แต่ว่าก็มาใส่ก็ช่างเหอะ เดี๋ยวก็ แล้วผมยังมีบ่ออีกข้างหน้าอีกสี่บ่อ ซึ่งเพียงพอที่จะทำเพิ่มบ่ออีก บ่อใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะเอาไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์เนาะ แล้วก็ เอามาใส่ถุงแบบนี้ นี่ แล้วเราก็จะเริ่มทำบ่อใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะ มีเวลาก็ทำไป เพราะว่า เวลาหมักมันใช้เวลาถึงสองเดือน ถ้าสมมติว่าเรา เราไม่หมักไว้เนี่ย เราก็จะไม่มีใช้ในอนาคตครับ ก็ทำไปเรื่อยๆได้ มีไว้ก็ทำไปเรื่อยๆดี ดีกว่าที่ไม่ทำครับ สวัสดีครับ